พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระนครสาวัตถี ทรงปรารภพระเจ้าวิฑูฑภะพร้อมทั้งบริษัทซึ่งถูกห้วงน้ำท่วมทับให้สวรรคตแล้ว ทรงแสดงพระธรรมเทศนาดังต่อไปนี้ พระกุมารสามพระองค์เหล่านี้คือ พระราชโอรสของพระเจ้ามหาโกศลในพระนครสาวัตถี พระนามว่าปเสนทิกุมาร พระกุมารของเจ้าลิชวีในพระนครเวสาลี พระนามว่ามหาลิ โอรสของเจ้ามัลละในพระนครกุสินารา พระนามว่าพันธุละ เสด็จไปนครตักกศิลาเพื่อเรียนศิลปะในสำนักอาจารย์ทิศาปาโมกข์ มาพบกันที่ศาลานอกพระนคร ต่างก็ถามถึงเหตุที่มา ตระกูล และพระนามของกันและกันแล้ว เป็นพระสหายกัน ร่วมกันเข้าไปหาอาจารย์ ต่อการไม่นานนัก ก็เรียนศิลปะสำเร็จ จึงกราบลาอาจารย์พร้อมกัน เสด็จออกจากกรุงตักกศิลา ได้ไปสู่ที่อยู่ของตน บรรดาพระกุมารทั้งสามพระองค์นั้น ปเสนทิกุมารทรงแสดงศิลปะถวายพระชนก อันพระชนกทรงเลื่อมใสแล้ว จึงอภิเษกในราชสมบัติ มหาลิกุมารเพื่อจะทรงแสดงศิลปะแก่เจ้าลิชวีทั้งหลาย ก็ทรงแสดงด้วยความอุตสาหะมาก พระเนตรของพระองค์ได้แตกไป พวกเจ้าลิชวีปรึกษากันว่า พุทโธเอ๋ย อาจารย์ของพวกเราถึงความเสียพระเนตรแล้ว พวกเราจะไม่ทอดทิ้งท่าน จักบำรุงท่าน ดังนี้แล้วจึงได้ถวายประตูด้านหนึ่ง ซึ่งเก็บสวยได้วันละแสน แก่มหาลิกุมารนั้น พระองค์ทรงอาศัยประตูนั้น ให้โอรสของเจ้าลิชวีห้าร้อยองค์ ทรงศึกษาศิลปะ ฝ่ายพันธุลกุมาร เมื่อพวกตระกูลมัลละกล่าวว่า ขอพันธุลกุมารจงฟันไม้ไผ่เหล่านี้ ดังนี้แล้ว ได้กระโดดขึ้นไปยังอากาศ สูงถึงแปดสิบศอก เอาดาบฟันมัดไม้ไผ่หกสิบลำ ที่พวกเจ้ามัลละเอาไม้ไผ่หกสิบลำ ใส่ซี่เหล็กในท่ามกลางแล้ว ให้ยกขึ้นตั้งไว้ ขาดกระเด็นไปแล้ว พันธุลกุมารนั้นได้ยินเสียงดังกริ๊กของซี่เหล็กในมัดสุดท้าย จึงถามว่า นี่อะไร ได้ยินว่าเขาเอาซี่เหล็กใส่ในไม้ไผ่ทุกมัดแล้ว จึงทิ้งดาบร้องไห้พลางพูดว่า
บรรดาญาติและเพื่อนของเราประมาณเท่านี้ แม้แต่คนเดียว ซึ่งเป็นผู้มีความสิเนหาในเรา มิได้บอกเหตุนี้แก่เรา ก็หากว่าเราพึงรู้ไซร้ พึงฟันไม่ให้เสียงซี่เหล็กดังขึ้นเลย
แล้วทูลแก่พระชนนีและพระชนกว่า หม่อมฉันจักฆ่าเจ้ามัลละเหล่านี้ แม้ทั้งหมดแล้วครองราชสมบัติ อันพระชนนีและพระชนกห้ามแล้ว โดยประการต่างๆ เป็นต้นว่า ลูกเอ๋ย นี้เป็นราชประเพณี เจ้าจะทำอย่างนั้นไม่ได้ จึงทูลว่า ถ้ากระนั้น หม่อมฉันจักไปสู่สำนักเพื่อนของหม่อมฉัน ดังนี้ได้เสด็จไปเมืองสาวัตถีแล้ว พระเจ้าปเสนทิทรงทราบการเสด็จมาของภัณฑุละนั้น ก็ทรงต้อนรับ เชิญให้เสด็จเข้าพระนครด้วยสักการะใหญ่แล้ว ทรงตั้งไว้ในตำแหน่งเสนาบดี ภัณฑุละเสนาบดีนั้น ให้เชิญพระชนนีและพระชนกมาพักอาศัยอยู่ในเมืองสาวัตถีนั้นนั่นแล ภายหลังวันหนึ่ง พระราชาประทับยืนอยู่ปราสาทชั้นบน ทอดพระเนตรไปยังระหว่างถนน เห็นภิกษุหลายพันรูป ซึ่งไปเพื่อต้องการทำภัตกิจในคฤหาสน์ของท่านเหล่านี้ คือท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี จุลอนาถบิณฑิกะเศรษฐี นางวิสาขา นางสุปวาสา จึงตรัสถามว่า พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายไปไหนกัน เมื่อพวกราชบุรุษทูลว่า ข้าแต่สมมติเทพ ภิกษุสองพันรูป ไปเพื่อประโยชน์แก่ภัตทั้งหลาย มีนิจภัต สลากภัต และคิลานภัตเป็นต้น ในคฤหาสน์ของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ทุกๆวัน ภิกษุห้าร้อยรูป ไปคฤหาสน์ของจุลอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เป็นนิจของนางวิสาขา และนางสุปวาสาก็เช่นเดียวกัน ดังนี้แล้ว ทรงพระประสงค์จะบำรุงภิกษุสงฆ์ด้วยพระองค์เองบ้าง จึงเสด็จไปวิหาร ทรงนิมนต์พระศาสดา พร้อมกับภิกษุพันรูป ถวายทานด้วยพระหัตถ์เอง สิ้นเจ็ดวัน ในวันที่เจ็ด ถวายบังคมพระศาสดาแล้ว ทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระองค์จงทรงรับภิกษาของข้าพระองค์ พร้อมด้วยภิกษุห้าร้อยรูป เป็นนิจเถิด พระศาสดาตรัสตอบว่า มหาบพิตร ธรรมดาพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ย่อมไม่รักภิกษาประจำในที่แห่งเดียว ประชาชนเป็นจำนวนมาก ย่อมหวังเฉพาะการมาของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระราชาตรัสตอบว่า ถ้ากระนั้นขอพระองค์โปรดทรงภิกษุรูปหนึ่งไปประจำเถิดพระเจ้าค่ะ พระศาสดาได้ทรงทำให้เป็นภาระของพระอานนทเถระ ตั้งแต่นั้นมาพระราชาทรงอังคาสด้วยพระองค์เองเท่านั้นตลอดเจ็ดวัน ในวันที่แปดทรงลืมไป และพระองค์ก็ไม่ได้ทรงจัดเจ้าหน้าที่ให้อังคาสพระภิกษุสงฆ์ทั้งห้าร้อยรูปนั้นแทน ก็ธรรมดาในราชตระกูลของชนทั้งหลาย อันพระราชามิได้ทรงสั่งแล้ว ย่อมไม่ได้เพื่อปูอาสนะทั้งหลาย นิมนต์พวกภิกษุให้นั่งแล้วอังคาส พวกภิกษุก็คิดกันว่า เราไม่อาจเพื่อยับยั้งอยู่ในที่นี้ได้ พากันหลีกไปเสียหลายรูป แม้ในวันที่สอง พระราชาก็ทรงลืมอีก ภิกษุเป็นอันมากก็พากันหลีกไป ถึงในวันที่สาม พระราชาก็ทรงลืม ในกาลนั้นเว้นพระอานนทเถระองค์เดียวเท่านั้น พวกภิกษุที่เหลือพากันหลีกไปหมด แม้พระอานนทเถระมีบารมีอันบำเพ็ญแล้วตั้งแสนกัป สมบูรณ์ด้วยอภินิหาร มีบุญมาก เมื่อจะรักษาความเลื่อมใสของตระกูล จึงได้ยับยั้งอยู่ เพราะความที่ตนเป็นไปในอำนาจแห่งเหตุ พวกราชบุรุษ นิมนต์ท่านรูปเดียวเท่านั้น ให้นั่งแล้วอังคาส พระราชาเสด็จมาในเวลาที่พวกภิกษุไปแล้ว ทอดพระเนตรเห็นขาทนียะและโภชนียะตั้งอยู่อย่างนั้นแหละ จึงตรัสถามว่า พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายมิได้มาหรือ ทรงสดับว่า พระอานนทเถระมารูปเดียวเท่านั้นพระเจ้าข้า ทรงพิโรธภิกษุทั้งหลายว่า พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายได้ทำการตัดขาดต่อเราเพียงเท่านี้เป็นแน่ จึงเสด็จไปสำนักพระศาสดา กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์จัดแจงภิกษาไว้เพื่อภิกษุห้าร้อยรูป ทราบว่าพระอานนทเถระรูปเดียวเท่านั้นมา ภิกษาที่หม่อมฉันจัดแจงแล้ว ตั้งอยู่อย่างนั้นนั่นเอง ภิกษุห้าร้อยรูป ไม่กระทำความสำคัญในพระราชวังของหม่อมฉันเลย พระศาสดาไม่ตรัสโทษพวกภิกษุ ตรัสว่า มหาบพิตร สาวกทั้งหลายของอาตมาภาพ ไม่มีความคุ้นเคยกับพระองค์ เพราะเหตุนั้น ภิกษุทั้งหลายจักไม่ไปแล้ว เมื่อจะทรงประกาศเหตุแห่งการไม่เข้าไป และเหตุแห่งการเข้าไปสู่ตระกูลทั้งหลาย ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมา แล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ตระกูลที่ประกอบด้วยองค์เก้า ภิกษุยังไม่เข้าไปแล้ว ก็ไม่ควรเข้าไป และครั้นเข้าไปแล้ว ก็ไม่ควรนั่งใกล้ ตระกูลที่ประกอบด้วยองค์เก้าเป็นไฉน ตระกูลที่ประกอบด้วยองค์เก้าเหล่านี้ คือเขาไม่ต้อนรับด้วยความพอใจ ไม่อภิวาทด้วยความพอใจ ไม่ให้อาสนะด้วยความพอใจ ซ่อนของที่มีอยู่ของเขาไว้ เมื่อของมีอยู่มาก ก็ให้แต่น้อย เมื่อมีของประณีต ก็ให้ของเศร้าหมอง ให้โดยไม่เคารพ ไม่ให้โดยความเคารพ ไม่นั่งใกล้เพื่อฟังธรรม เมื่อกล่าวธรรมอยู่ เขาก็ไม่ยินดี ภิกษุทั้งหลาย ตระกูลที่ประกอบด้วยองค์เก้าเหล่านี้ ภิกษุยังไม่เข้าไปแล้ว ก็ไม่ควรเข้าไป และครั้นเข้าไปแล้ว ก็ไม่ควรนั่งใกล้ ภิกษุทั้งหลาย ตระกูลที่ประกอบด้วยองค์เก้า ภิกษุยังไม่เข้าไป ก็ควรเข้าไป และเมื่อเข้าไปแล้ว ก็ควรนั่งใกล้ ตระกูลที่ประกอบด้วยองค์เก้าเป็นไฉน ตระกูลที่ประกอบด้วยองค์เก้าเหล่านี้ก็คือ เขาต้อนรับด้วยความพอใจ อภิวาทด้วยความพอใจ ให้อาสนะด้วยความพอใจ ไม่ซ่อนของที่มีอยู่ของเขาไว้ เมื่อของมีมาก ก็ให้มาก เมื่อมีของประณีต ก็ให้ของประณีต ให้โดยเคารพ ไม่ให้โดยไม่เคารพ เข้าไปนั่งใกล้เพื่อฟังธรรม เมื่อกล่าวธรรมอยู่ เขาก็ยินดี ภิกษุทั้งหลาย ตระกูลที่ประกอบด้วยองค์เก้าเหล่านี้แล ภิกษุยังไม่เข้าไป ก็ควรเข้าไป และครั้นเข้าไปแล้ว ก็ควรนั่งใกล้ แล้วจึงตรัสว่า มหาบพิตร สาวกของอาตมาภาพ เมื่อไม่ได้ความคุ้นเคยจากสำนักของพระองค์ จึงจักไม่ไป ด้วยประการฉะนี้แล แท้จริง โบราณกบัณฑิตทั้งหลาย แม้เขาบำรุงอยู่ด้วยความเคารพ ในที่ที่ไม่คุ้นเคย ถึงเวทนาแทบปางตาย ก็ได้ไปสู่ที่ของผู้คุ้นเคยกันเหมือนกัน อันพระราชาทูลถามว่า ในการไรพระเจ้าข้า พระองค์จึงทรงนำอดีตนิทานมาตรัสเล่าให้ฟังดังนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในพระนครพาราณสี พระราชาทรงพระนามว่าเกศวะ ทรงสละราชสมบัติผนวชเป็นฤาษี บุรุษห้าร้อยคน ออกบวชตามพระราชานั้น ท้าวเธอได้พระนามว่าเกศวดาบส อนึ่ง นายภูษามาลาของพระองค์ก็ได้ตามบวชเป็นอันเตวาสิก นามว่ากัปปกะ เกศวดาบส กับบริษัท อาศัยอยู่ในหิมวันประเทศ สิ้นแปดเดือนในฤดูฝน เพื่อต้องการเสพรสเค็มและรสเปรี้ยว ไปถึงกรุงพาราณสีแล้ว เข้าไปสู่พระนครเพื่อภิกษา ลำดับนั้น พระราชาทอดพระเนตรเห็นดาบสนั้น ทรงเลื่อมใส ทรงรับปฏิญญาเพื่อประโยชน์แก่การอยู่ในสำนักของพระองค์ตลอดสี่เดือน นิมนต์ให้พักอยู่ในพระราชอุทยาน ย่อมเสด็จไปสู่ที่บำรุงพระดาบสนั้น ทั้งเย็นทั้งเช้า พวกดาบสที่เหลือพักอยู่สองสามวัน รำคาญด้วยเสียงอึงคนึงต่างๆ มีเสียงช้างเป็นต้น จึงกล่าวว่า ท่านอาจารย์ พวกกระผมรำคาญใจ จะไปละนะ เกศวดาบสถามว่า จะไปไหนกันพ่อ ไปสู่หิมวันตประเทศท่านอาจารย์ เกศวดาบสถามว่า ในวันที่พวกเรามาทีเดียว พระเจ้าแผ่นดินทรงรับปฏิญญาเพื่อประโยชน์แก่การอยู่ในที่นี้ตลอดสี่เดือน พวกเธอจักไปเสียอย่างไรเล่าพ่อ อันเตวาสิกกล่าวว่า
ท่านอาจารย์ไม่บอกพวกกระผมเสียก่อน แล้วจึงถวายปฏิญญา พวกกระผมไม่สามารถจะอยู่ในที่นี้ได้ จักอยู่ในที่ที่พอฟังความเป็นไปของท่านอาจารย์ได้ ซึ่งไม่ไกลจากที่นี้
ดังนี้พากันไหว้พระอาจารย์แล้วหลีกไป อาจารย์คงอยู่กับอันเตวาสิกชื่อกัปปกะเท่านั้น พระราชาเสด็จมาสู่ที่บำรุง ตรัสถามว่า
พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายไปไหนหรือท่านดาบส
เกศวดาบสทูลว่า มหาบพิตร พวกดาบสเหล่านั้นบอกว่า พวกผมรำคาญใจ ดังนี้แล้วก็ไปสู่หิมวันตประเทศ กาลต่อมาไม่นาน แม้กัปปกะดาบสก็รำคาญแล้ว แม้ถูกอาจารย์ห้ามอยู่บ่อยๆ ก็กล่าวว่า อาจารย์กระผมไม่อาจจะอยู่ได้แล้ว ว่าแล้วก็หลีกไป แต่กัปปกะดาบสนั้นไม่ไปสำนักของพวกดาบสนอกนี้ คอยฟังข่าวของอาจารย์อยู่ในที่ที่ไม่ไกลนัก ในกาลต่อมาเมื่ออาจารย์คิดถึงพวกอันเตวาสิก โรคในท้องก็เกิดขึ้น พระราชารับสั่งให้แพทย์เยียวยา โรคก็ไม่สงบได้ พระดาบสจึงทูลว่า มหาบพิตร พระองค์ทรงประสงค์จะให้โรคของอาตมาภาพสงบหรือ พระราชาตรัสตอบว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ หากว่าข้าพเจ้าอาจ ก็พึงทำความผาสุกแก่ท่านเดี๋ยวนี้แหละ ดาบสกราบทูลว่า มหาบพิตร หากว่าพระองค์ทรงปรารถนาความสุขแก่อาตมาภาพไซร้ โปรดส่งอาตมาภาพไปสำนักพวกอันเตวาสิกเถิด พระราชารับสั่งว่า ดีละขอรับ แล้วให้ดาบสนั้นนอนบนเตียงน้อย ทรงส่งอำมาตย์ไปสี่นาย มีนารทะอำมาตย์เป็นหัวหน้า โดยรับสั่งว่าพวกท่านทราบข่าวของพระผู้เป็นเจ้าของเราแล้ว พึงส่งข่าวถึงเรานะ กัปปกะอันเตวาสิกทราบว่าอาจารย์มา ก็ทำการต้อนรับ เมื่ออาจารย์กล่าวว่า พวกนอกนี้ไปอยู่ไหนกัน จึงเรียนว่ากระผมทราบว่าอยู่ที่นู้น อันเตวาสิกแม้เหล่านั้น ทราบว่าอาจารย์มาแล้ว ก็มาประชุมกันณที่นั้นนั่นแล ถวายน้ำร้อนแล้ว ได้ถวายผลาผลแก่อาจารย์ โรคสงบแล้วในขณะนั้นนั่นเอง พระดาบสนั้นมีวรรณะประดุจทองคำ โดยสองสามวันเท่านั้น ลำดับนั้น นารทะอำมาตย์ถามว่า ข้าแต่เกสีดาบสผู้มีโชค อย่างไรหนอ ท่านจึงละพระราชา ผู้เป็นจอมแห่งมนุษย์ ผู้บันดาลสมบัติน่าใคร่ทั้งสิ้นให้สำเร็จเสีย แล้วยินดีในอาสมของกัปปกะดาบส ท่านตอบว่า คำไพเราะชวนให้รื่นรมย์มีอยู่ รุกขชาติเป็นที่เพลินใจมีอยู่ ดูก่อนนารทะ คำที่กัปปกะกล่าวดีแล้ว ย่อมให้เรายินดีได้ นารทะอำมาตย์ถามว่า ท่านบริโภคข้าวสุกแห่งสาลี อันจืดด้วยเนื้อดีๆแล้ว ข้าวฟ่างและลูกเดือย ซึ่งหารสเค็มมิได้ จะทำให้ท่านยินดีได้อย่างไร ท่านตอบว่าผู้คุ้นเคยกันบริโภคอาหารไม่อร่อยหรืออร่อยน้อยหรือมากในที่ใด อาหารที่บริโภคในที่นั้นก็ให้สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะว่ารสทั้งหลายมีความคุ้นเคยเป็นอย่างยิ่ง พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประมวลชาดกตรัสว่าพระราชาในครั้งนั้นได้เป็นโมคคัลลานะ นารทะอำมาตย์ได้เป็นสารีบุตร อันเตวาสิกชื่อกัปปกะ ได้เป็นอานนท์ เกสวดาบสเป็นเราเอง ดังนี้แล้วตรัสว่าอย่างนั้นมหาบพิตร บัณฑิตในปางก่อน ถึงเวทนาปางตาย ได้ไปสู่ที่คนมีความคุ้นเคยกันแล้ว สาวกทั้งหลายของอาตมาภาพ ชะรอยจะไม่ได้ความคุ้นเคยในสำนักของพระองค์ พระราชาทรงดำริว่า เราควรจะทำความคุ้นเคยกับภิกษุสงฆ์ เราจะทำอย่างไรดีหนอ ดังนี้แล้วทรงดำริอีกว่า ควรทำพระธิดาแห่งพระญาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไว้ในพระราชมณเฑียร เมื่อเป็นเช่นนี้ พวกภิกษุหนุ่มและพวกสามเณรก็จะคุ้นเคย แล้วมายังสำนักของเราเป็นนิจ ด้วยคิดว่าพระราชาเป็นพระญาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คิดดังนี้แล้วจึงส่งพระราชสารไปสำนักเจ้าสักยะทั้งหลายว่า ขอเจ้าสักยะทั้งหลายจงประทานพระธิดาคนหนึ่งแก่หม่อมฉัน แล้วรับสั่งบังคับทูตทั้งหลายว่า พวกท่านพึงถามว่าเป็นพระธิดาแห่งเจ้าสักยะองค์ไหน แล้วจึงมา พวกทูตไปแล้วทูลขอหญิงคนหนึ่งกับเจ้าสักยะทั้งหลาย เจ้าสักยะเหล่านั้นประชุมกันแล้วทรงดำริว่า พระราชาเป็นฝักฝ่ายอื่น ผิว่าพวกเราจักไม่ให้ไซ ท้าวเธอจักทำให้เราฉิบหาย ก็เมื่อว่าโดยสกุล ท้าวเธอไม่เสมอกับเราเลย พวกเราควรทำอย่างไรกันดี